สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ เอ ที เอ็ม Good Car ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จี๊ด เอ ที เอ็ม Good Car นะคะ มาพร้อมกับบรรยากาศฝนตกแบบนี้เลยตามให้ดูหน่อยสิฝนตกหนักมากนะคะ วันนี้ก็เลยบรรยากาศการไลฟ์ก็เลยจะแบบแปลกๆไปนิดนึงเนาะ อันนี้เรา move เข้ามาแบบอยู่ในเต็นท์เนาะ ปกติเราจะไลฟ์กันที่หน้าเต็นท์นะคะ พอดีว่าฝนตกหนักนะคะ ไม่ยอมหยุดเลยเนาะ ไม่งั้นก็จะไม่ได้ไลฟ์นะคะ ก็เลย move กันมาที่ไลฟ์ที่ด้านในเต็นท์นะคะ อาจจะแบบอึมครึมนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันใกล้จะมืดแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร รถสวยๆนะคะ เห็นชัดเจนแน่นอน เดี๋ยวน้องตั้มซูมให้ดูทุกซอกทุกมุมกันไปเลยนะคะอ่ะวันนี้นะคะดิสจะมารีวิวรถเข้าใหม่ให้ชมกันหนึ่งคันนะคะ จริงๆเข้ามาหลายคันแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเอาให้ดูหนึ่งคันก่อนนะคะ เป็นรถนำเข้าใช่ไหมตั้มคันนี้อ่าเป็นรถนำเข้าเนาะ เป็นไฮบริดด้วยใช่ไหมตั้ม แหมช่วงนี้น้ำมันแพง ถึงแม้จะว่าจะลงมาสามบาท แต่ก็ยังแพงอยู่นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ เอ่ออยากได้รถสักคันนึงแล้วแบบโอ๊ยสู้กับค่าน้ำมันไม่ไหวนะ แนะนำเป็นคันนี้นะไฮบริดนะคะ ขับยาวๆเนี่ยประหยัดน้ำมันแน่ๆนะคะอ่ะน้องตั้ม pan ให้ดูก่อนเลยหนึ่งรอบนะคะ คันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็น Honda Jazz นั่นเองนะอ่ะให้ดู รอบๆตัวน้องคนนี้ก่อนนะคะ สวยนะกริปเลยนะคะ บอกเลยว่ารถมือเดียวป้ายแดง รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ เจ้าของใช้อย่างทนุถนอมมากๆนะคะ แล้วก็ เจ้าของเป็นเป็นเพื่อนนิดเองนะคะ เอามาขายให้นะขอต้องขอบคุณเจ้าของรถด้วยนะคะ เอารถสวยๆมาส่งต่อให้นะคะ ให้ลูกค้าของเราได้จับจองเป็นเจ้าของกันต่อนะคะ คันนี้มีประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะคะ น่าใช้มากๆนะอ่ะน้องตั้มมาดูที่ด้านกันก่อนเลยนะคะอ่ะ คันนี้เดี๋ยวแจ้งรุ่นอีกทีนึงดีกว่านะ คันนี้เป็น Honda Jazz นะคะ รุ่น หนึ่งจุดสาม นะตั้ม เป็น หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะคะ เอ่อ เป็นตัวไฮบริดนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวนำเข้านะ อ่ะ มาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะ โอ้ ไฟหน้าคมใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหม ก็คือจะแบบเก๋ๆนะ ก็คือจะเป็นแบบ เอ่อ ดีไซน์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็คือแตกต่างจากตัวรุ่นที่เป็น เอ่อ ไม่ใช่ไฮบริดชัดเจนเลยนะตรงนี้มีแต่งเขาเรียกว่าอะไร เหมือนมันอารมณ์คล้ายๆไฟใช่ไหมตั้ม เออ เป็น เป็นคล้ายๆ เหมือนตกแต่งเป็น เป็นไฟอ่ะ อืม เนี่ย วัสดุเหมือนคล้ายๆ เป็น เป็นไฟแบบใสๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือดู ดูแตกต่างกับ เอ่อ Honda Jazz รุ่นปกติเลยนะคะ คันนี้นะ อันนี้คือ คือดีไซน์ของเขานะ อ่ะ น้องตั้ม คันนี้มีริ้วมีรอยอะไรไหม เดี๋ยวขอดูก่อน ต้องบอกเลยนะคะว่าคันนี้เราไม่ได้เก็บสี
มีเก็บนิดนึง
มีมีตรงไหนอะตั้มอ๋อมีเก็บด้วยใช่ปะ
รอยนิดเดียวเองครับนี่ข้างก้อยๆเองใช่ครับ
อ๋อสะเก็ดใช่ไหม อ่าอ่าไม่เป็นไรคือวันนั้นอะตอนที่ที่ลูกค้ามาขายเนาะเป็นเพื่อนกันที่ดูแล้วว่ามันไม่มันแทบจะไม่มีอะไรเลย
ใช่ครับไม่มีรอย
แต่แต่เก็บสะเก็ดหินใช่ไหม อ่าคันนี้เก็บ มีเก็บสะเก็ดหินด้านด้านหลังมานิดนึงเนาะแต่ว่ารถไม่มีอุบัติอุบัติเหตุหนักนะคะไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะไม่มีจมน้ำมานะคันนี้นะคะเเรา confirm เพราะว่าเรา warranty ให้ด้วยใช่ไหมตั้มหลังรับรถไปถ้าตรวจพบว่ามีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่ออะไรพวกนี้รถผิดกฎหมายนะคะเรารับซื้อคืนสองเท่าหรือว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะคะอ่ะน้องตั้มมาดูด้านข้างกันบ้างข้างไหนดีที่จะดูสว่างข้างนี้นะ นะต้องหามุมสว่างด้วยนะคะเพราะว่า ค่อนข้างมืดนะฝนตกนะคะอึมครึมนะอ่ะคันนี้นะคะล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบสิบห้านะคะมาพร้อมดิสเบรกหน้าให้ด้วยนะคะคันนี้เราจะเห็นได้ว่าตรงแก้มตรงนี้เนี่ยจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วยนะคะหนึ่งจุดนะจะมีไฟเลี้ยวตรงนะตรงด้านหน้าตรงนี้เนาะแล้วก็ไฟเลี้ยวตรงแก้มตรงนี้นิดนึงนะคะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ไฮบริดเนาะตัวกระจกมองข้างนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะแต่ว่าไม่ได้ปรับไม่ได้พับไฟฟ้าเนาะปรับไฟฟ้าแต่ว่าไม่ได้พับไฟฟ้านะคะเวลาพับเราต้องดันน้องเข้ามาเองแบบนี้นะคะตัวมือจับนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะคันคันนี้เนี่ย ตัวมือเปิดประตูนะคะหรือว่าตัวประตูเนี่ยจะยังไม่ใช่เป็นระบบกุญแจอัจฉริยะ smart key นะคะแต่ว่าก็คือกด ปลดล็อกจากกุญแจได้แบบนี้นะ แบบนี้เลยแต่ว่าจะไม่ใช่รุ่น smart key นะคะแต่ว่าคันนี้จะเป็นระบบกุญแจอัจฉริยะ Immobilizer นะคะก็คือป้องกันการโจรกรรมด้วยนะคะตรงนี้มีกันสาดติดมาให้นะกันสาดของแท้แน่นอนนะคะสัญลักษณ์แจ๊สอยู่ตรงนี้เพราะว่าเพื่อนนี้ไม่ติดของปลอมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยกระดิ่งไม่ดัง เพื่อนไม่ติดของปลอมนะคะเพื่อนติดของแท้จากศูนย์เท่านั้นนะคะอ่ะล้อแม็กก็แบบใหม่ๆเลยนะคะไม่มีแบบเบียดไม่มีอะไรเลยสวยคันนี้นะคะ อ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างน้องตั้มด้านหลังนะคะสสปอยเลอร์สเกิร์ตสปอยเลอร์หลังคันนี้ติดมาให้คือจริงๆตัวนี้รู้สึกว่า ตัวมาตรฐานของเขาเนี่ยที่เป็นตัวไฮบริดจะไม่ได้มีไม่ได้มีมาให้เนาะรู้สึกอันเนี้ยสปอยเลอร์เนี้ยเจ้าของเดิมเขาจะติดตั้งเพิ่มขึ้นมานะคะตัวสปอยเลอร์นะแล้วก็ตัวด้านท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะรุ่นนี้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไฟ เอ่อไฟ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้นะคะมีปัดน้ำฝนหลังให้นะคันนี้ไม่มีกล้องนะคะคันนี้ไม่ได้มีกล้องนะแต่ว่ามีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดสี่จุดด้วยกันนะคะอ่ะสัญลักษณ์ไฮบริดด้านหลังก็มีด้วยนะคะตัวไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี อ่ะเห็นไหมคะเซ็นเซอร์มีทั้งหมด สี่จุด หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้เลยนะคะอ่ะน้องตั้ม เราดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกันบ้างไหมด้านท้ายมีทับทิมท้ายมาให้ด้วยสองตำแหน่งนะคะอ่ะเปิดเข้าไปเลยฟึบ โช้ค ทำงานแบบฟรึบ smooth มากเลยนะคะอ่ะเราจะเห็นได้ว่า ด้านท้ายรถเนี่ยตีดาปรับเบาะ คือรถรุ่นนี้มันสามารถปรับพับเบาะได้เนาะด้วยความที่น้องเป็นแฮชแบ็กนะคะก็สามารถปรับพับได้แต่ว่าบางรุ่นน่ะมันจะไม่ได้ปรับพับราบลงไปแบบนี้ได้ใช่ไหมตั้มที่เราเคยเห็นเนาะแต่ว่าแจ๊สคันนี้คือแบบถ้าใคร ขนต้องขนของไปขายนะหรือว่า เป็นพ่อค้าแม่ค้าคันนี้ใช้ได้เลยนะคันนี้ใช้ได้เลยนะเพราะว่าเห็นไหมว่าตัวเบาะของค่ะจะปรับพับได้ราบแบบนี้เลยเนาะคือบางคันน่ะที่เราเคยรีวิวให้ดูอะตั้ม ความแบบ อย่างเงี้ยมีความแบบเขาเรียกว่าอะไร slope ลงมาแบบนี้เนาะเบาะแต่คันนี้คือปรับพับได้แบบราบแบบนี้เลยคือเก็บของได้เยอะเลยอันเนี้ยบอกเลยนะคะสำหรับใครที่เอ่อหารถที่แบบไว้ใช้งานไว้ขนของนะคันนี้ได้เลยนะคะคันนี้ได้เลยนะแล้วก็ภายในใหม่มากๆคันนี้เนื่องจากว่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะคะจะไม่ได้มีตัวยางอะไหล่มาให้นะคันนี้คือไม่ได้มียางอะไหล่ตั้งแต่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะไม่ใช่ว่าถูกถอดออกหรืออะไรนะคะรุ่นนี้รุ่นไฮบริดเนี่ยจะไม่ได้มียางอะไหล่มาให้อยู่แล้วนะเนี่ย อันนี้ก็มีถาดรองถาดรองเพื่อความเรียบร้อยเพื่อความสวยงามนะคะมีถาดรองมาให้แบบนี้เนาะรถคือต้องบอกเลยว่า รถค่อนข้างกริบทั้งภายนอกภายในนะคะคันนี้เรา มีเก็บด้วยใช่ไหมตอนแรกนึกว่าไม่เก็บเพราะว่าแบบแทบจะไม่ไม่เห็นอะไรเลยวันที่วันที่รถมาส่งเนาะเพราะว่าวันที่ลูกค้าเอารถมาให้อ่ะได้อยู่ด้วยก็คือแบบ แทบจะแบบไม่เห็นริ้วเห็นรอยอะไรเลยเนาะอ่ะ
คุณบอยบอกว่ารถสวยมาก
คุณบอยบอกรถสวยมากขอบคุณค่ะคุณบอยฝากกดไลค์กดแชร์ให้จีด้วยนะคะอ่ะ กระซิบเลยนะใครที่แบบอยากเป็นเจ้าของน้อง Honda Jazz Hybrid คันนี้นะคะน้องสนนราคาอยู่ที่ สามแสน ต้นเท่านั้นเองนะ สามแสน ต้นมาดูภายในกันบ้างน้องตั้มว่า รถจะสวยขนาดไหนนะคะภายในได้เบาะหนังด้วยตั้ม เบาะหนังสีดำแบบนี้เลยมองเห็นไหมมืดปะ เห็นอยู่นะ ภายในเป็นเบาะสีดำเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะภายในก็ใหม่นะคะถ้าใครที่ได้มาดูรถเห็นรถ ตัวจริงของน้องเนี่ยต้องบอกเลยว่า โคตรใหม่นะคือแบบใหม่ใหม่มากนะคือเนี่ยตรงเนี้ยคือเจ้าของเขาค่อนข้างมีรถหลายคันนะคะเจ้าของอย่างที่บอกว่าเป็นเป็นเพื่อนนี่เองนะเขามีรถค่อนข้างหลายคันนะคะหลายคัน จนแบบไม่มีที่จะจอดนะแล้วซื้อรถคันใหม่อีกคันเก่าก็เลยต้องขายนะคะเพราะว่า ก็ไม่มีที่จอดแล้วนะเก็บไว้ก็ไม่มีที่จอดแล้วก็ไม่ค่อยได้ขับนะคะก็เลยขายดีกว่าเนาะอ่ะน้องตั้มพี่เปิดตรงนี้ดีกว่าไหมจะได้สว่าง อ่ะพอเข้ามาภายในเราจะเห็นได้ว่าเบาะหนังเป็นเบาะหนังสีดำนะคะได้สีแดงตัดกับสีส้มแบบนี้นะเป็นเบาะหนังแบบกริปเลยนะคะเบาะหนังทั้งคันเลยคันนี้แล้วก็ตัวภายในเนี่ยจะเป็นโทนสีดำเนาะแล้วก็ตัดกับสีเทาๆนะคะตัวนี้จะเป็นเอ่อสีเงินเงินแบบนี้นะตัวเขาเรียกว่าอะไรอะแผงที่เป็น เอ่อแผง หน้าปัดที่เป็นเครื่องเสียงอะไรพวกนี้เนาะก็คือจะเป็นแบบออกสีแบบเนี่ยเทาๆสีแบบเทาๆเงินๆนะคะก็ทำให้ดูแบบว่าดูเป็น two-tone สวยดีเหมือนกันนะคะแล้วก็เนี่ยตรงแถบตรงนี้ก็จะเป็น สีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ สีเบจเนาะตั้มตรงตรงนี้อาจจะเป็นโทนสีเบจนะมันก็จะไม่ได้แบบว่าดำไปหมดทั้งคันนะคะก็จะมีอารมณ์แบบดำตัดเบจแล้วก็มีมีแบบเป็นเทาแต้มมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะคันนี้อย่างที่บอกไปว่ารถคันนี้รถเพื่อนนี้เองนะเข้าศูนย์ทุกระยะเลย เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะเข้าศูนย์ทุกระยะอ่ะตั้มเดี๋ยวดูตัวอื่นไปก่อนคันนี้นะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวปิดก่อน อ่ะคันนี้นะคะมีแอร์แบ็กมาให้ทั้งหมดสองตำแหน่งนะคะมีแอร์แบ็กมาให้ทั้งหมดสองตำแหน่งนะก็คือเอ่อที่นั่งด้านหน้าทั้งสองตำแหน่งเลยก็คือคนขับกับผู้โดยสารเห็นไหมเอ่ยอ่ะมีแอร์แบ็กมาให้สองตำแหน่งนะคะคันนี้นะมีแอร์แบ็กให้นะเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะคะตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ auto ซี วี ที ห้า speed นะคะเกียร์ auto ซี วี ที ห้า speed นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด detail กันตรงด้านหน้ากันก่อนนะคะตัวนี้เราจะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะน้องตั้มดูได้ไหม เข้ามาดูได้ไหมมองเห็นไหมอ่ะตัวพวงมาลัย multifunction นะคะก็จะควบคุมตัวเครื่องเสียงตัวนี้นะคะตัวฝั่งฝั่งซ้ายมือของซีเนี่ยจะควบคุมตัวเครื่องเสียงส่วนฝั่งขวามือของซีเนี่ยจะควบคุมตัวจอหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี สีฟ้าแบบนี้เลยน้องตั้มแผ่นไปให้ดูหน่อย อ๋อมันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นเลขไมล์ใช่ป่ะเพราะว่า เพราะว่ามันมันปิดมันไม่ปิดประตูใช่ไหมตั้มอ่ะเดี๋ยวขอปิดประตูให้ลูกค้าดูเลขไมล์กันนิดนึงอ่ะ ดูเลขไมล์ก่อนเลยนะคะมองเห็นไหม เลขไมล์นะคะคันนี้รถปี สองพันสิบสองอุ้ยเราลืมบอกปีหรือเปล่าตั้มตะกี้เนี่ยปี สองพันสิบสอง จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม นะคะคันนี้นะรถปี สิบสอง จดทะเบียนปี สิบสาม นะคะเป็นเอ่อ Honda Jazz ตัว หนึ่งจุดสาม Hybrid นะคะเป็นตัวนำเข้าของศูนย์ Toyota โดยตรงนะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน ไม่ใช่แสนแปดนะแสนแปดพันเดี๋ยวลูกค้าตกใจ เดี๋ยวลูกค้าดูดูอยู่หายเอาไปหมดเลยนะแสนแปดพันโลนะคะรถปี สองพันสิบสอง วิ่งเฉลี่ยปีละหมื่นโลเนาะปีละหมื่นโลแล้วก็รถเข้าศูนย์ตลอดดีว่ารถค่อนข้างน่าใช้เลยคันนี้แล้วก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงรถบ้านแท้ด้วยนะคะคันนี้น่าใช้มากๆเลยอ่ะหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี หน้าจอแสดงผลก็จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะคะอ่ะเรามาดูตัว แอร์เป็นแอร์ auto นี่มีหน้าจอดิจิตอลแบบนี้ด้วยนะคะอ่ะแอร์ตัวนี้นะมีแอร์ auto ให้นะคะแล้วก็เอ่อตัวเครื่องเสียงเนี่ยจะรองรับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม อะไรพวกนี้ให้นะคะแล้วก็มีพอร์ตที่เป็นเชื่อมต่อ ยู เอส บี ตรงนี้อ่ะเห็นไหม นะคะแล้วก็มี power outlet อยู่ตรงนี้ให้หนึ่งจุดนะคะมี power outlet ให้หนึ่งจุดเนาะแล้วก็ในส่วนของที่เก็บของตรงด้านหน้าก็จะมีให้นิดนึงไว้เก็บแบบแว่นตาอะไรพวกนี้ได้นะคะไม่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าก็เก็บได้อยู่เนาะส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นที่เก็บพวก เอกสารเนาะก็คือมีมีมีสมุดคู่มือมาให้ด้วยนะคะคันนี้ลูกค้าให้มาครบหมดเลยนะคะกุญแจสำรองกุญแจตัวจริงนะคะมีมาให้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นคันนี้ได้กุญแจครบสองดอกเลยรถบ้านแท้รถเข้าศูนย์ตลอดนะคะแล้วก็ คันนี้ราคา สามแสนต้นๆเท่านั้นเองนะคะราคา สามแสนต้นๆเท่านั้นเองเนาะน้องตั้ม อ่ะกระจก ด้านหน้าจะเป็นกระจกแต่งหน้า มีกระจกแต่งหน้าให้ทั้งสองอันเลยนะคะอ๋อแต่ตรงนี้มันฝามันหายใช่ไหมตั้ม อ่ะไม่เป็นไรฝั่งนี้ไม่มีฝานะคะฝาน่าจะหลุดออกไปหรือยังไงนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูให้ลูกค้าหน่อยตั้ม ว่าฝามันหายไปไหนมันอยู่ในนี้ป่ะมันอยู่ในรถหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูครับ
เดี๋ยวลองหาดูอ่ะไม่เป็นไรแล้วก็คันนี้ภาษีหมดเมื่อไหร่อะตั้ม ภาษีหมดปีหน้าเลยปะ
ใช่ครับปีหน้า
ภาษีหมดปีหกหกนะคะภาษีหมดปีหกหกคันนี้มาตรวจสุขภาพรถหรือยัง
เออคันนี้ยังไม่ได้ตรวจเลย
ยังไม่มาใช่ไหมเพราะว่ารถเพิ่งกลับมา
ยังไม่มาเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเลย
อ่ะรีบเรียก
เพิ่งเพิ่งรถเพิ่งมาเมื่อวานนี้
อ๋อโอเคอ่ะเราก็รีบไลฟ์เกินกันเนาะเออเราก็รีบไลฟ์ไปอ่ะเดี๋ยวนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่ารถของ
ใช่ครับ
เอ ที เอ็ม Good Car ทุกคันนะคะจะต้องก่อนส่งถึงมือลูกค้าเนี่ยต้องผ่านการตรวจสุขภาพรถก่อนหลายท่านสงสัยว่าอะไรคือสุขภาพรถนะคะพูดทุกสัปดาห์เลยตรวจสุขภาพรถก็คือ เราซื้อลูกค้าออกรถกับเราเนี่ยเราซื้อประกันชีวิตให้นะคะประกันชีวิตของรถให้นะเพราะฉะนั้นรถคันนี้ก็เลยต้องทำการตรวจสุขภาพรถก่อนเหมือนคนเลยนะคะเอ่อ อย่างนี้ ตรวจสุขภาพตรวจอะไรบ้างคนก็แบบถ้าตรวจเจอมะเร็งเจออะไรอย่างเงี้ยทำประกันไม่ได้ใช่ไหมตั้มประกันชีวิตรถเหมือนกันถ้าเกิดไปเจอเกียร์มีปัญหาเกียร์จะพังเครื่องมีปัญหานะคะระบบเบรกระบบอะไรมีปัญหา ทำ warranty ไม่ได้ถูกไหมตั้มอ่าคือรถคันนี้เราซื้อ warranty ให้ลูกค้าทุกคันนะคะลูกค้าเราซื้อ warranty จากบริษัทรับ warranty นะลูกค้ามีอะไรรถคันนี้เข้าศูนย์ Honda ได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะเอ่อ อันนี้เรา warranty ให้นานสูงสุดสองปีหรือว่า สองหมื่น กิโลนะคะแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะซื้อ warranty ให้ลูกค้าได้บริษัท warranty เขาจะต้องมาตรวจสุขภาพรถของเราก่อนนะคะถึงจะทำประกันชีวิตให้รถคันนี้ได้นะเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าระบบเกียร์ระบบเบรกเอ่อระบบเครื่องยนต์ก็คือใช้งานได้ปกตินะคะไม่ได้มีปัญหาเนาะเพราะว่าถ้าเกิด มันมีปัญหาเนี่ยบริษัท warranty เขาจะไม่ได้ออกใบ cer ให้เราเนาะเพราะฉะนั้นรถคันไหนที่ไม่มีใบ cer เนี่ยเราจะซื้อ warranty ไม่ได้นะคะอ่าเป็นแบบนี้นี่เองเนาะเราซื้อ warranty ให้ลูกค้าแถมกันไปเลยยาวๆนะคะบางเต็นท์ให้หกเดือนใช่ไหมตั้มบางเต็นท์ให้ปีนึงใช่ไหมแต่เราให้นานสูงสุดสองปีกันไปเลยนะคะอันนี้คือแบบแค่ warranty ก็คุ้มแล้วอะนะอ่ะเดี๋ยวนี้เอาเบาะขึ้นให้ดูก่อนเนาะ ตะกี้พับลงมาให้ดูนะคะว่าแบบมันปรับได้ราบเลยนะคะเก็บของได้เยอะมากๆเลยอ่ะโอ้หลังก็ไม่ใหม่เบาะใหม่มากนะคะใหม่แบบ คือใครได้คันนี้ไปนะดิบอกเลยว่า คือโชคดีนะเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาใช้แบบทนุถนอมมากๆนะคะแล้วก็รถเข้าศูนย์ตลอดเนาะแล้วก็ภายในคือโคตรเนียบนะบางคันเราจะเห็นแบบ มันจะมีความแบบเบาะยุบอะไรบ้างใช่ไหมตั้มอันนี้คือแบบตึงเป๊ะเหมือนเหมือนไม่ค่อยนั่งอ่ะเหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะเออเออเหมือนจะแบบนั่งกันแค่ด้านหน้าสองคนผัวเมียอะไรอย่างเงี้ยเนาะด้านหลังนี้แบบแทบไม่มีใครนั่งเลยนะคะอ่ะ ภายในก็ใหม่ตรงนี้เป็นช่องเก็บเอกสารนะคะ อ่ะไฟติดไหม อ่ะไฟติดนะคะเราตรวจเช็คให้ทั้งหมดนะคะรถยนต์ระบบไฟระบบอะไรเราตรวจให้หมดนะไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวติดหรือเปล่านะคะลูกค้าออกรถไปนี่คือใช้รถอย่างเดียวเลยแล้วก็เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยใช่ไหมตั้มเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ก่อนส่งมอบทุกคันเลยนะคะแล้วก็มีบริการส่งรถนะสำหรับใครที่ดูไลฟ์อยู่แล้วแบบเอ้ยอยู่ไกลไม่ได้อยู่กรุงเทพนะพอดีว่า เอ ที เอ็ม Good Car เราอยู่ตลิ่งชันกรุงเทพเนาะถ้าใครที่แบบสนใจรถแล้วอยู่ต่างจังหวัดซื้อรถออนไลน์กับเราได้นะคะโอนเงินจองเข้ามาทางเราไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่แล้วก็ส่งรถให้ถึงบ้านเลยนะอ่ะ น้องตั้ม เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Honda Jazz คันนี้เดี๋ยว ดูอ๋อลืมเครื่องยนต์สิ เรายังไม่ได้เปิดตัวเครื่องยนต์ สภาพเครื่องยนต์ให้ลูกค้าดูเลยเนาะคันนี้อย่างที่แจ้งไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่าเป็น Honda Jazz Hybrid นะรุ่น หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะคะปี สิบสอง จดทะเบียนปี สิบสาม นะคะ รถแบบใหม่มากนะคะใหม่ทั้งภายนอกภายในนะคือปีน้องอะ่ะ สิบปีแล้วใช่ไหมตั้ม แต่คือ ขัดแย้งกับปีรถมากเลยนะสภาพรถนี่ขัดกับปีรถมากๆเลยนะคะอ่ะอ่ะดู ตัวสภาพเครื่องยนต์อะไรต่างๆนะคะอันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าเรามีรับประกันนะคะ เอ่อไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าตัดต่อรถผิดกฎหมายนะคะหลังรับรถไปภายในเจ็ดวันหากตรวจพบนะเราซื้อคืนสองเท่าหรือว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะคะแล้วก็มี warranty ให้ใช่ไหมตั้ม warranty ศูนย์นะสองปีหรือว่า สองหมื่น โลมีรถมีปัญหานำรถเข้าศูนย์ Honda ได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะน้องตั้มตัวนี้ เอ่อระบบความปลอดภัยเขานอกจากมี เอ บี เอส มี Airbag ใช่ไหมตัวนี้จะมีโครงสร้างนิรภัยให้ด้วยนะคะแล้วก็ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะตัวนี้อย่างที่บอกไปนะคะว่าเป็นเกียร์ auto ซี วี ที ห้า speed นะคะอ๋อตะกี้ลืมบอกไปว่าคันนี้มีระบบ Idling Stop ด้วยนะคะ Idling Stop คืออะไร มันจะคล้ายๆระบบ iStop ใน Toyota เนาะก็คือว่าขับอยู่แล้วถ้าเราเบรกคือรถติดแล้วเราเหยียบเบรกรถดับเครื่องอัตโนมัตินะคะคันนี้รถดับเครื่องอัตโนมัติก็คือมันเป็นระบบที่ช่วยประหยัดน้ำมันนะคะเหมือนว่าเราไม่ได้สตาร์ทรถทิ้งไว้เนาะเวลาที่รถติดหรือรถอะไรเงี้ยมันก็จะแบบช่วยประหยัดน้ำมันเนาะเอออันนี้มีระบบ Idling Stop ให้ด้วยนะคะน่าใช้มากๆเลยนะมี Econ Mode นะ Econ Mode ก็คือระบบขับขี่แบบประหยัดเชื้อเพลิงนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ ช่วงนี้น้ำมันแพงอยากขับขี่แบบประหยัดเชื้อเพลิงไฮบริดก็ว่าประหยัดแล้วใช่ไหมตั้มกด Eco Mode ประหยัดไปอีกนะคะคันนี้ น่าใช้บอกเลยนะหลายท่านอยากทราบราคาแล้วนะคะคันนี้นะว่า ราคาอยู่ที่เท่าไหร่แต่ว่าแจ้งไป spoil ไปแล้วนะว่าอยู่ประมาณ สามแสน ต้นนะคะเดี๋ยวจะทวนรุ่นอีกรอบนึงนะ คันนี้นะคะจะเป็น หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะคะแปดสิบแปดแรงม้านะเป็น Honda Jazz นะคะปี สองพันสิบสองจดทะเบียนปี สองพันสิบสาม สีบรอนซ์แบบนี้เลยนะคะรถเจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะคะรถเข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ คันนี้ราคาขายของเราเนี่ยขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทใช่ไหมตั้ม อ่าเดี๋ยวให้ดูป้ายนะคะ สามแสนสามหมื่น อาซูมป้ายให้ลูกค้าดูหน่อยตั้ม สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เห็นไหมเอ่ยแต่ถ้าลูกค้า จองรถผ่านช่องทาง Facebook นะคะเห็นไลฟ์สดเราแล้วสนใจคันนี้แล้วจองรถกับเรานะคะคันนี้ลดไปเลยหาหาหากระดิ่งไม่เจอ <laughs> เดินวนนี่หากระดิ่งนะลดไปเลยทันที หนึ่งหมื่น บาทนะคะคันนี้จะเหลือขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาท คันนี้จัดได้ล้น คือจะไม่ใช้เงินออกรถเลยก็ได้อันนี้กระซิบก่อนเดี๋ยวไฟแนนซ์ได้ยิน อันนี้กระซิบเดี๋ยวขอหากระดิ่งก่อนนะกระดิ่งเอาไปวางไว้ไหนเนี่ย คันนี้ไม่ใช้เงินออกรถเลยก็ได้นะคะเพราะว่า จัดได้ล้นเลยนะเราจะเอาค่าจัดโอนค่าประกันไปรวมในยอดจัดก็ได้ใช่ไหมตั้ม คันนี้ ใครที่แบบ หารถอยู่ช่วงนี้ไม่อยากใช้เงินออกรถเลยนะคะอยากได้รถฟรีดาวน์แล้วก็ผ่อนสบายๆนะคันนี้ผ่อน หกพัน ต้นนะ หกพันสองร้อย กว่าบาทผ่อนได้ยาวสูงสุดแปดสิบสี่งวด รีบเลยนะต้องรีบทักแล้วนะเพราะว่ารถสวยมันจะอยู่ไม่นานนะคะนี่มั่นใจเลยว่าถ้าถ้าลูกค้ามาดูคือถ้าสนใจแจ๊สแล้วมาดูคันนี้ จบแน่นอนเพราะว่าแบบสภาพคือสวยนะคะภายในอะไรกริปเลยแล้วก็ อย่างที่บอกว่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเนาะมือเดียวป้ายแดงแล้วป้ายแดงเท่าไหร่ตั้มเจ็ดแสนกว่าบาทใช่ไหมเออเจ็ดแสนกว่าบาทนะราคาป้ายแดงนะคะคันนี้ขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน เองนะคะน่าใช้มากๆเลยแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามี warranty ศูนย์ให้สองปี สองหมื่น โลนะคะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้นะคะนานสูงสุดสองปีเลย แล้วก็มีระบบช่วย ระบบอะไรนะ ลืม ระบบช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะแถมไปให้ กับตัว warranty ด้วยนะคะก็คือบริษัท warranty เนี่ยเขาใจดีนะเขามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีแพ็กเกจ warranty ของเขานะก็คือสามารถ รถอุบัติเหตุเนี่ยสามารถโทรแจ้งที่ call center ของบริษัท warranty ได้เลยนะคะจะมีคนมาคอยช่วยเหลือคุณนะคะกรณีเช่นยางแตกใช่ไหมตั้มแบตหมดน้ำมันหมดนะคะอย่างคันนี้ถ้าสมมุติว่ายางยางแตกขึ้นมา ไม่มียางอะไหล่ใช่ไหมตั้มไม่ต้องกังวลเพราะว่าเรามี บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อ่าลูกค้าไม่ต้องแบบ ไปหาที่ซ่อมยางหาร้านซ่อมยางไม่ต้องแบบหาร้านปะยางหรืออะไรนะคะอันนี้คือโทรเรียกบริการช่วยเหลือฉุกเฉินเลยถ้ารถไม่สามารถขับต่อได้คันนี้เรียกรถยกให้เลย วี ไอ พี มากนะคะ วี ไอ พี มากนะไม่ได้ลากรถนะเป็นรถยกนะคะขึ้นรถสไลด์ไปเลยใช่ไหมตั้มขึ้นรถสไลด์ไปเลยนะคะสวยๆเลยนะไม่ต้องมานั่งแบบ ซ่อมแม็กซ่อมยางหรืออะไรนะคะถ้ายางแตกยางแตกแบตหมดนะคะ แบตหมดมีบริการจัมแบตให้ใช่ไหมตั้มมีบริการจัมแบตให้นะคะน้ำมันหมดนะคะเจ้าหน้าที่ขับรถเอาน้ำมันมาเติมให้นะแต่จ่ายค่าน้ำมันเองเนาะ อ่าโอเค เดี๋ยวนะครบหรือยังน้องตั้มสำหรับ น้อง Honda Jazz Hybrid ปี สองพันสิบสองจดทะเบียนปี สองพันสิบสาม คันนี้ค่ะเรียบร้อยแล้วเนาะ คือใหม่เลยอะ่ะคือเดินเดินรอบรถนี่แบบว่า ลื่นหัวแตกได้เลยนะอย่าแบบเผลอเอามือไปเท้านะคะคือกริปนะคันนี้สำหรับใครที่สนใจรถของ เอ ที เอ็ม Good Car นะคะ พี่บอยบอกรุ่นนี้ใช้ดีขอบคุณค่ะพี่บอยก็ใช้อยู่นะคะ พี่บอยก็ใช้อยู่นะคะคันนี้แจ๊สนะมีคนมีคนใช้แจ๊สมา confirm ให้ด้วยนะว่ารุ่นนี้ใช้ดีจริงๆนะคะรถสิบปีแล้วแต่ว่าแบบยังน่าใช้อยู่เลยนะอ่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถของเรานะจี๊ดแนะนำให้ add ไลน์กันเข้ามานะคะไลน์เป็น ไลน์ at เอ ที เอ็ม Good Car นะคะหรือในคอมเมนต์ที่ ไลฟ์สดนี้ด้านล่างคอมเมนต์เนี่ยน้องแอดมินจะมีลิงก์ที่เป็นลิงก์ ไลน์ แอดของ เอ ที เอ็ม Good Car ไว้ให้แล้วนะคะถ้าลูกค้าที่เกียจพิมพ์ เอ่อเพิ่มเพื่อนนะคะลูกค้าสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ที่น้องคอมเมนต์ไว้ในในในไลฟ์นี้ได้เลยนะคะแล้วก็เพิ่มเพื่อนได้เลยนะแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอยากจะรู้ว่า ติดแบล็คลิสต์ออกได้ไหม เอ่ออยากผ่อนสัก ห้าพัน ต้องดาวเท่าไหร่นะคะหรือว่าจะปรึกษาว่าเออพี่ทำอาชีพค้าขายต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะรับเหมาก่อสร้างต้องทำอาชีพอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือทักเข้ามาสอบถามได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดเลยนะคะ เรียบร้อยน้องน้องตั้มแล้วใครที่สะดวกเข้ามาดูรถนะคะของเต็นท์เราเปิดทุกวันนะไม่มีวันหยุดนะคะเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงถึง ตอนนี้เปิดเท่าไหร่ตั้มปิดหกโมงครึ่งแล้วเนาะอ่ะเมื่อก่อนนี้เราเปิดถึงทุ่มนึงเนาะแต่ว่าตอนนี้มันตอนหลังๆมันโควิดเนาะเราก็เลยแบบปิดเร็วนิดนึงปิดหกโมงครึ่งนะคะแต่สำหรับลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าอยากมาดูหลังเลิกงานแล้วเกิดมาไม่ทันแจ้งใน ไลน์ แอดได้เลยเดี๋ยวมีน้องรออยู่นะคะแจ้งเลยว่าจะเข้ามาวันไหนจะเข้ามาช่วงกี่โมงเดี๋ยวน้องมาเปิดรถให้ดูได้นะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นเวลาปิดไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแจ้งกับทางตลาดศูนย์รวมรถยนต์ไว้ให้นะคะว่าจะมีลูกค้าเข้ามาดูรถคือสามารถขอดูได้เนาะเพราะว่าอย่างบางท่านน่ะเข้าใจเลยว่าบางที อาจจะอยู่ไกลเนาะตั้ม และแบบไม่สะดวกอาจจะแบบวันหยุดก็อยากพักผ่อนอะไรเงี้ยแต่อยากได้รถด้วยก็มาหลังเลิกงานก็ได้เนาะก็คือเดี๋ยวน้อง น้องรอได้นะคะสองทุ่มสามทุ่มอะไรว่ากันนะคะก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลลูกค้าอยู่นะคะแล้วก็ มาทดลองขับได้ทุกวันเลยนะแล้วก็ถ้าไม่มั่นใจว่ารถคันนี้ เข้าศูนย์มาจริงๆหรือเปล่านะ ตรงข้างเต็นท์เรามีศูนย์ Honda ใช่ไหมตั้มศูนย์ Toyota นะ โอ้มีหลายศูนย์เลยนิสสันก็มีคือแถวเนี้ยมีศูนย์ทุกศูนย์น่ะคือลูกค้าเอา ไปลองรถได้เลยนะคะไปกับน้องเซลล์ได้เลยแล้วก็เอารถเข้าไปเช็คได้เลยนะว่าเฮ้ยคันนี้ไมล์มันแท้จริงหรือเปล่านะเพราะว่าเรารับประกันเลขไมล์แท้ทุกคันด้วยนะคะเราไม่มีกอไมล์เนาะเรารับประกันเลขไมล์แท้ทุกคันนะคะ เพราะฉะนั้น กล้าเอารถขับไปศูนย์แล้วให้เช็คได้เลย เนาะอ่ะ แล้วก็ในส่วนของลูกค้าที่อยู่ไกลๆอยู่ต่างจังหวัดนะคะอยากซื้อรถกับ เอ ที เอ็ม Good Car ทำยังไงดี ตอนนี้เรามีบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงที่ทั่วประเทศไทยเลยนะคะไม่ว่าจะอยู่ตะเข็บชายแดน ก็ไปส่งนะเคยไปส่งมาแล้วแม่สอดจังหวัดตากก็ไปมาแล้วนะคะเหนือก็ไปมาแล้วอีสานก็ไปมาแล้วใต้ก็ไปมาแล้วไปมาหมดแล้วนะคะหลายจังหวัดเลยนะคะที่มาซื้อรถกับเรานะอันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจด้วยล่าสุดไปพิษณุโลกใช่ไหมตั้มอ่าคือมีทุกจังหวัดจริงๆนะคะมีภาคกลางก็มีมานะคะอีสานเหนือใต้ออกตกมากันทุกจังหวัดเลยนะคะลูกค้าของเราอยู่ทั่วทุกภาคภูมิภาคของประเทศไทยจริงๆนะสำหรับใครที่ไม่สะดวกมาอย่างที่บอกนะคะ คุยกับน้องแอดมินผ่าน ไลน์ แอดได้เลยนะแจ้งได้เลยนะคะว่า พี่สนใจรถคันนี้นะแล้วก็ ต้องการให้ไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ที่บ้านหรือว่าที่ทำงานแจ้งน้องได้เลยนะคะแล้วลูกค้าโอนเงินจองเข้ามาน้องจะส่งเจ้าหน้าที่ไปอย่างไวเลยนะคะขอแค่โอนเงินจองเข้ามานะคะทุกอย่างจะไวมากเลย นะถ้ายังไม่โอนเงินจองทุกอย่างก็จะช้าๆก่อนนะ โอนเงินจองปุ๊บเจ้าหน้าที่ไปถึงที่เลยนะแล้วก็เรื่องอนุมัติปุ๊บเนี่ย ลูกค้าจะมารับรถเองก็ได้นะคะหรือให้เราไปส่งรถให้ก็ได้อันนี้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะอันนี้บริการฟรีไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะคะอย่างคันนี้ถ้าลูกค้าจะซื้อรถออนไลน์นะเราลดไปหมื่นหนึ่งใช่ไหมตั้มเหลือ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทก็คือเป็นขายราคานี้เลยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายในการที่ไปจัดไฟแนนซ์หรือว่าไปส่งรถให้เนาะอันนี้ก็คือเป็นบริการที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรช่วงโควิดใช่ไหมตั้มเราเข้าใจลูกค้าว่าบางทีลูกค้าก็ไม่อยากเสี่ยงเนาะอ่าไม่อยากเสี่ยงกับโรคโควิดเอยอะไรเอยช่วงนี้นะคะไม่อยากเดินทางมาไม่สะดวกหรือว่าค่าใช้จ่ายเยอะอย่างบางคนตั้มต้องนั่งเครื่องมาใช่ป่ะตั้มไปกลับ ใช่ไหมบางทีแบบวันเดียวไม่เรียบร้อยรอรับรถกลับเลยก็ต้องนอนโรงแรมเนาะอ่ามีค่าใช้จ่ายหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เรา support ให้นะคะเราเราดูแลให้เนาะไปส่งรถให้ถึงที่แล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะคะอ่ะ โอเคตั้มวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ น้อง Honda Jazz สีบรอนซ์ กิบกริบคันนี้เลยนะคะ สวยมากนะคะ ไม่รู้จะพูดว่าอะไร พูดได้คำเดียวว่าสวยจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ วันเสาร์หน้านะ เดี๋ยวดิจะมาไลฟ์รถใหม่รุ่นไหนให้ได้ชมกันฝากแฟนเพจ เอ ที เอ็ม Good Car ทุกท่านช่วยติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย กดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ให้ด้วยนะคะ จะขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับใครที่ หารถยนต์อยู่นะคะ หารถยนต์มือสองสภาพดีนะ กดติดตามเพจเราไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าจะมีรถเข้าใหม่สวยๆเรื่อยๆเลยนะคะ บางทีไลฟ์รอดูไลฟ์อาจจะไม่ทันใจเนาะ บางทีมันมีระหว่างสัปดาห์มันมีรถเข้าใหม่มาเรื่อยๆนะคะ ลูกค้ากดติดตามไว้เลยนะ จะได้ไม่พลาดเวลารถเข้าใหม่เนาะ อ่ะโอเคตั้มเดี๋ยววันนี้ลาแฟนเพจไปก่อนดีกว่านะคะสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะ รีบทักเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าน้องจะไปไวมากๆเลยนะคะคันนี้ อ่ะเดี๋ยววันนี้จี๊ดกับน้องตามนะคะ ลาแฟนเพจของเราไปก่อนนะฝนหยุดตกหรือยัง อ๋อหยุดแล้วไปปล่อยนิดนึงปะ อ่ะไปปล่อยนิดนึงนะคะ ฝนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจเนาะช่วงนี้ต้องจะมาต้องมาตกเวลาที่เราไลฟ์ทุกวันเลยนะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้จี๊ดกับน้องตั้มลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่วันเสาร์หน้านะคะ ยังไงอย่าลืมฝากเพจของเราไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะ เวลามีรถเข้ามาใหม่นะคะ โอเค วันนี้จี๊ดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Give it up's gonna be alright. All night, alright. With you. Why do you gotta, gotta, gotta? All night.